คำถามที่อยู่ในหัวผมตลอดคือว่าจ่าเขาบอกผมว่าจากกันแค่ลูกกรงกั้นนะอย่าจากกันดีกว่า คือถ้าจากตายก็จากตายไปเลย ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงิน ผมมีเงินเป็น10 ล้าน ผมมีเงินเป็นล้านล้าน ผมนอนบ้านไม่ได้ ผมนอนอยู่เล้าไก่ แต่ทุกวันนี้ผมมี10 บาท ผมมี20 บาท ผมนอนหลับสบาย
จะเป็นคนมีความสุขกับตัวเองอะค่ะ
มันคือการลองอะไรใหม่
ๆ เราภูมิใจที่เราเป็นแบบนี้
ให้อภัยตัวเอง
ควรจะรักตัวเองมากกว่านี้
พยายามทำตัวเองให้ดี
คุณยังต้องทำคุณยังต้องสู้
คุณสู้หรือเปล่า
กลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองอะ miracle ที่เราตามหา มันอยู่ในกระจกนั่นแหละ คุณคือ miracle MOU เซ็นสัญญากับตัวเองซะ
MOU Miracle of You ในวันนี้ค่ะ เป็นวันหนึ่งที่เอตั้งตาคอยก็ว่าได้ หลาย ๆ คนที่ติดตามรายการ MOU มานะคะ วันนี้แตกต่างจากทุกเทปและทุกครั้งที่เรามีแน่ ๆ ค่ะ หลาย ๆ คนตื่นเต้นเวลาจะมาเจอเรานะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนหนึ่งที่เอตื่นเต้นที่จะเจอเขานะคะ คนที่นั่งอยู่ข้าง ๆ เอคือนักโทษประหาร แต่วันนี้อยากให้ทุกคนติดตามดูดี ๆ นะคะ เพราะเอเชื่อเลยว่าไม่ว่าชีวิตของเราจะผ่านอะไรมา เราจะได้เรียนรู้ครั้งยิ่งใหญ่จากนักโทษประหารคนนี้ คุณเอ็มคนตัวลายค่ะ เอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณเอ็มมากเลยที่มา
ครับผมยินดีครับอาจารย์ดี
ชื่อเอ็มคนตัวลายมาจากไหน
ฉายาในการต่อยมวยครับ เพราะว่าเราสักลายทั้งตัวครับอาจารย์ ตอนแรกมันเป็นนายตัวลายครับ
นายตัวลาย
ใช่ครับ ผมมองว่าไม่เข้าก็เลยเป็นคนตัวลายเลย
คนตัวลาย
คนแรกของผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นคนแรกเลยครับในฉายาคนตัวลายเนี่ยคนแรกที่ชกมวยครับ
สักตอนชกมวย
สักตั้งแต่อยู่ข้างในครับ แล้วก็ออกมาก็
คือสักในคุก
ใช่ครับ
คุกมีสักด้วย มีใช่ไหม
มีครับ
กี่คดีที่โดนจับ
สองครับ
สองคดี
ใช่
อันแรกคือ
ฆ่าอำพรางซ่อนเร้นแล้วก็ยาครับ
ฆ่าอำพรางซ่อนเร้นมันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันยังไง
มันถ้าผมยิงแล้วผมเอาศพวางไว้ตรงนั้นอ่ะ มันไม่หนัก
ฆ่า
ก็คือฆ่า แต่ทีเนี้ยความที่เราเป็นเด็กอะพี่ ผมก็กลัวคนเห็นผมก็อุ้มมาใส่ในแคป แล้วด้วยความคิดของเด็กมันมีที่ดินอ่ะมันมีดินที่กำลังจะทำโรงแรมครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาศพไปวางไว้ตรงนี้ ตอนเช้ารถไถใช่ไหมครับเขาก็จะไถกบศพอะไรเงี้ยเราก็คือด้วยความคิดของเด็กเราก็คิดแค่นั้น แต่ถ้าเกิดผมยิงทิ้งไว้ตรงนั้นอ่ะ ไม่ถึงประหารหรอกครับเต็มที่ก็ใช่ครับเต็มที่ก็แค่เป็นแค่ฆ่าคนตาย
10 ปี 20 ปี 30 ปี
ใช่ครับประมาณ25ไม่เกิน25 ปีครับ
แล้วตอนนั้นเอ็มฆ่าเขาทำไม
ยาครับ
คือเราค้ายา
ผมค้ายาแล้วผมก็หาเอาให้เขาไปขายครับ แล้วเขาก็ไม่เอาเงินมาให้ฮะด้วยความที่วันนั้นนะมันทะเลาะกัน เขาก็แบบว่าเอาปืนมาจ่อผมก่อน คือยาตรงนั้นผมดูแล้วเขาดูดหมดแล้วครับ เขาไม่ได้ไปขาย
คือไม่ได้ขายเขาติดยาเหมือนกัน
ใช่เขาติดยาครับแล้วคือแบบผมเอาไปให้ใหม่อีกประมาณ50ครับ ผมก็บอกว่าเอาอันนี้เนี่ยไปทำแล้วก็เอากำไร มาใช้ของเก่าหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ปืนจ่อแบบ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ก็เขาหลอนครับก็คือผมบอกว่าใจเย็นคุยกันก่อนนะผมบอกปืนเนี่ยมันไม่มี safe เดี๋ยวถ้ามันลั่นขึ้นมาผมตายนะเพราะเป็นปืนลูกซอง ไทยประดิษฐ์แล้วจังหวะเหมือนตอนนั้นนะผมก็กลัวตายพี่ผมก็สู้กันนะผมก็ต่อยผมต่อยแต่เขาถือปืนผมต่อยต่อยแล้วปืนเขาหล่นเขาวิ่งหนีแต่จังหวะนั้นนะคือพี่โมโหผมก็หยิบปืนนะยิง
ก็เลยหยิบเอาปืนเขามายิงเขา
ใช่ครับปืนเขามายิง
คือยิงนี่คือยิงที่
ยิงหัวครับโดนหัวใช่ครับ
หัวเลยใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆเขาก็สืบค้นหา
วันเดียวครับแล้ววันที่สองเนี่ยผมโดนจับเบอร์โทรศัพท์ผมมาเบอร์สุดท้ายที่โทรเข้าไปอ่ะ
เขาทำโทรศัพท์หล่นแล้วทางการเขามาเจอคือคนนี้หายไปแล้วตำรวจก็ตามอย่างเงี้ยเหรอไม่มีใครไปแจ้งความไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับใช่ใช่แล้วเบอร์ ใช่ครับใช่ ใช่ครับเขามาเจอศพคนที่ท่านนั้นมันใช่ครับมันเจอ
ถมดิน มาเจอศพ
ใช่ครับแม่เขาน่ะคุยกับผมแต่เรื่องมันเป็นคดีอาญาไปแล้วพี่เขาบอกว่าขอแค่ค่าทำศพตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าลูกเขาอยู่เนี่ยอาจจะเสียมากกว่านี้ผมถึงบอกว่าหลายๆคนอาจจะมองผมว่าเนี่ยมึงฆ่าคนนะมึงอย่างนี้แต่บางคนนะไม่ได้รู้เหตุผลในตรงที่ว่าผมทำเพราะอะไรหรือว่าผม
ป้องกันตัว
ถูกต้องเพราะทุกคนผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากตายหรอกครับอาจารย์ผมก็กลัวตายผมก็ต้องสู้ใช่ไหมครับทีเนี้ยมันพลาดผมพลาดยิงเขาผมก็ได้รับในสิ่งตรงนั้น
ค้ายาเนี่ยเสพด้วยไหม
ผมเสพครับเสพ
เสพถึงไหนอะ
โอ้โหเสพวันละเป็น200เม็ดอาจารย์
200 เม็ด
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นยังไงมันบ้าไปเลยไหม
ผมโชคดีที่ผมไม่คลั่งอาจารย์ผมไม่บ้าผมไม่ปีนเสาไฟก็บุญแล้ว
แต่ว่ามันหลอนใช่ไหม
หลอนครับหลอนเห็นตำรวจโหนต้นยูคาอะไรเงี้ยใช่ครับ
จริงวะ <laughs>
มันก็ทีแรกตัวเราไม่รู้ตัวเราอาจารย์แต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะพี่เอ็มผมไม่ได้นอนเกือบ2 เดือนนะครับ
เพราะว่ามันหลอน
มันดูดทั้งวันมันอยู่อย่างนั้นทั้งวันนะอาจารย์
คือพลังมันพุ่งใช่ไหม
ก็คือแบบสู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 บยาบ้า 2,000 เม็ดเนี่ยผมดูด15 วันอะ
คือพวกคนขายเนี่ยส่วนใหญ่เขาสูบกันไหม
เกิด ไม่ สูบไม่สูบในการทำยาเนี่ยถ้าไม่สูบแล้วมันจะมีสติในการที่ทำตรงนี้ดีกว่า
แต่เราขายแล้วทำไมถึงสูบ
ผมไม่รู้จะทำอะไรอาจารย์
มันว่าง
มันว่างครับมันว่างมันก็มีอยู่ขึ้นเรารอรับเงินอย่างเดียวใช่ครับเรารอรับตังค์อย่างเดียวเนี่ยทีวันหนึ่ง30,000
แล้วก็มีเงิน
50,000 100,000อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเข้าวงการนี้ได้ไงตั้งแต่แรกๆตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
16 17ครับ
คือมีคนชวนมาค้ายาแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ <laughs> มันมีคนเขาขายอยู่แล้วครับแล้วทีเนี้ยเขามาบอกผมยังไม่รู้จักยาบ้าครับตอนนั้น เขาบอกผมว่าเอ็มไปเอายาให้หน่อยเขาบอกว่าเขาโดนเพื่อนอ่ะปล้นไปเขาไม่กล้าไปเอาคืนผมก็บอกไปเอาปืนมาเขาก็เอาปืนมาให้ผมแต่มันเป็นปืนในปืนแก๊ปอะครับไปถึงปุ๊บผมก็คิดว่าถ้าปล้นได้เนี่ยก็ต้องแบ่งคนละครึ่งถูกไหมเพราะผมเป็นคนปล้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันมีแค่10 เม็ดมี10 เม็ดแล้วมันเป็นยาของน้าผมเนี่ย
คือเราไปปล้นมา
ใช่ครับไปปล้นมาผมว่าไม่รู้เป็นยาน้าตัวเองก็ผมก็พอได้มาเสร็จปุ๊บผมก็เอ้ยอย่างน้อยก็ได้10 เม็ดก็ต้องแบ่งคนละ5ใช่ไหมผมคนปล้นเขาเป็นคนขับพอนั้นปุ๊บไปถึงหอเขาให้ผมมา2 เม็ดผมก็ทำอะไรดีวะเขาดูดกันผมมาดูไม่เป็นผมก็ดูโอ้เขาดูดอย่างนี้ ก็ลองครับลองดู
คือตอนนั้นยังไม่เคยเสพ
ยังไม่เคยครับไม่เคย
บุหรี่เคยสูบไหมตอนนั้น
สูบครับแต่ว่า
แล้วมันสูบเหมือนบุหรี่ไหม
คล้ายๆกันครับอาจารย์แต่ว่าในเนี้ยคือเราไม่อยากให้เพื่อนมองว่าเราอ่อนกว่าเขาเลยอ่ะคือมันในกลุ่มเนี่ยคือเราไม่เคย
ถ้าผู้ชายที่ไม่ทำไม่ได้มันก็ตุ๊ดแล้วถูกไหม
นั่นแหละประมาณนั้นคือเราก็ดูดไปเม็ดนึงโหทีนี้ขับรถทั่วเมืองเลยผมขับไม่ไหวแล้วต้องรีบเข้าบ้านแล้วคือความรู้สึกเราเหมือนกับว่าตำรวจตามก็กลับไปแล้วไปเจอน้าเนี่ยน้าผมนะครับผมก็ถามว่าน้าเอาไหมเนี่ยผมมียาเขาบอกเขาไม่เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปคุมประพฤติผมบอกว่าผมมีจริงๆเขาไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นผมเล่นใช่ไหมครับแล้วทีนี้มันมีเด็กวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาที่บ้านประมาณ10 กว่าคันนะครับแล้วก็มาเรียกน้าเนี่ยพี่น้อยเขาก็ลงไปผมก็ยืนมองผมก็ดูเอ้าไอ้คนที่เราไปปล้นยามาเขาถามแกรู้จักไอ้เอ็มไหมเขาถามทำไมมันปล้นยาแกไปเนี่ยผมเอาแล้วยาน้าเหรอเนี่ยโดนแน่เลยสักพักนั้นน้าก็เลยบอกว่ามึงเจอมันที่ไหนมึงก็ยิงเลยเขาบอกงี้ตายแล้วไปเอายาเข้ามาสักพักพวกวัยรุ่นก็ออกไปเขาก็ขึ้นมาหาผมเขาก็ตบถามว่ามึงเอายาไปไหนผมบอกผมได้มาแค่2 เม็ดเขาเอาไปหมดเลยเขาบอกแล้วยาอยู่ไหนบอกอยู่ที่เขานู่นเราด้วยความคิดของเราเราคิดว่าถ้าน้าดูดเนี่ยเราก็จะได้ดูดด้วยอะไรเงี้ยแค่นั้นเองครับความคิดเราแค่นั้นเนี่ย
นี่คิดแบบ16เลยจริงๆ
ใช่ครับคือแบบวงการเริ่มแรกที่แบบเข้ามาอยู่
แล้วหลังจากนั้นคือขายยังไงขายของน้าแบบนี้เหรอ
ของน้าเราไม่เอาแล้วเดี๋ยวเขาด่าเราก็ไปหาของเพื่อนครับ
คือหลังจากเราปล้นของน้าไปแล้วเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันขายได้แล้วมันทำเงิน
ใช่ เรียนรู้ ใช่ครับใช่ ใช่เป็นเงินคิดดูว่าเด็กอายุ16 17เนี่ยมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสน
ตอนนั้นที่ขายเพราะอะไรเพราะอยากสูบหรืออยากได้เงิน
อยากได้เงินมากกว่าอยากได้เงินมาเที่ยวมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไหมครับ
แล้วเอาเงินไปทำอะไรตอนนั้นเยอะๆเนี่ย
เที่ยวครับส่วนใหญ่จะเที่ยวเล่นกินเหล้ากับเพื่อนคืนหนึ่ง4-5 หมื่นใช้เงินแบบไม่เสียดายตังค์เลยอ่ะคือมันมาตอนนี้แบบโอ้ตายคิดเสียดาย <laughs> แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับไม่ดี
เนาะ เงินมันร้อนเขาบอกว่าเงินที่มันได้จากตรงนี้มันจะร้อนถูกไหม
ใช่ครับเงินร้อน ใช่ครับ
เอ็มติดคุกมาทั้งหมดกี่ปีอะ
13 ปีครับ
คือตั้งแต่อายุ
19ครับ
19จนถึง32 33ไอ้10กว่าปีเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างอะในคุกอะ
ใช่ครับ โอ้โหสอนหลายอย่างครับ
มันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นบ้างอะ
ที่ฝึกวิชาชีพดัดสันดานเราให้เราแบบเป็นคนดีอะไรเงี้ยเหมือนกับอยากทำให้เราเป็นคนเข้มแข็งไม่ให้อ่อนแออะไรเงี้ยครับคือแบบ
โอ้เหรอมีแบบนี้ด้วย
หลายอย่างครับคือได้จากในคุกมาเยอะครับคือชีวิตในคุกมันแบบแข่งแย่งชิงดีกันมีพี่คนหนึ่งที่บอกผมว่ายอมรับว่าในคุกเนี่ยคือคุณต้องเหี้ยเพื่อให้คนอื่นเยินยอสรรเสริญคุณเพื่อที่จะแบบเอาตัวเองรอดนะพี่อาจารย์คำว่าอิทธิพลกับบารมีมันต่างกันนะ
คือในนั้นต้องสร้างอิทธิพล
ใช่ครับ
เพื่อให้อยู่รอดไหม
ถูกต้อง
แล้วถ้าไม่ได้สร้างตรงนี้มันจะ
มันโดนเขารังแกครับอาจารย์โดนคนอื่นรังแกครับผมบอกได้เลย
แล้วนอกจากพวกการฝึกอะไรจากราชทัณฑ์แล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมอะสังคมที่นั่นเป็นยังไงอะ
ผมพูดได้เต็มปากเลยทุกอย่างอยู่ที่ตัวพวกเขาครับไม่มีใครมาเปลี่ยนได้นอกจากตัวเขาเองครับเพราะว่า กระทรวงกรมราชทัณฑ์หรือว่าอะไรเนี่ยเข้าไปทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมให้พวกเขาบางคนรับบางคนไม่รับทุกอย่างผมเลยพูดว่าอยู่ที่ตัวเขา
แต่ก็ไม่ได้แปลว่านี่เป็นศูนย์รวมของคนไม่ดีถูกไหมเอ็ม
ถูกต้องครับพวกผมเป็นคนที่ผิดพลาดไม่ได้เลวโดยสันดานเนี่ยคือพวกผมบอกตลอดผมไปทุกรายการผมพูดเสมอว่าพวกผมเป็นคนแค่ผิดพลาดครับไม่ได้เลวโดยสันดานเพราะว่ามันไม่มีไม้บรรทัดชนิดไหนวัดความดีความเลวของพวกผมได้
ชอบคนนี้มาก แค่เป็นคนที่ผิดพลาดนะไม่ได้เลวโดยสันดาน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มันดีมากเลยอะ
แต่หลังจากที่ออกมาการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ไม่ดีที่สุดเรายังทำกันได้เลยแล้วสิ่งที่ดีที่สุดเราจะทำกันไม่ได้ขอแค่คุณพวกคุณกลับตัวกลับใจแค่นั้นเองทำให้เรามองว่าเฮ้ยมันก็จริงนะอาจารย์สิ่งที่ไม่ดีที่สุดเลยเรายังเนี่ยยาบงยาบ้ายาอะไรเรายังไปไขว่ไฟหาพวกมันอะถูกไหมครับ
ยังเสพได้ยังขายได้
ถูกต้อง ถูกต้องแต่วันหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะคิดจะทำความดีเนี่ยไม่ได้หรอกเป็นอะไรที่ให้ข้อคิดกับพวก
อะไรที่จะทำให้คนแต่ละคนเขาทำความดีแบบนี้เอ็ม
ผมมองว่ารอบข้างคนรอบข้างแล้วก็สังคมครับผมอยากให้สังคมอย่าตีหน้าอย่าตาหน้าพวกผมว่าเป็นคนเลวคนแบบที่สังคมรังเกียจอาจารย์คือต้องยกเป็นเคสเคสไปอาจารย์คือแบบว่าอย่าไปเหมารวมเลยว่า
มันไม่ได้น่ารังเกียจ
ใช่ครับคือทุกคนมองว่าเฮ้ยเนี่ยคนมีรอยสักเนี่ยออกมาจากคุกเนี่ยคนเหี้ยเลยคนเลวเลยทุกคนจะเป็นอย่างนั้นตอนที่ผมออกมาใหม่ผมเป็นแชมเปี้ยนแล้วล่ะผมต่อยมวยผมแค่อยากรู้ว่าสังคมประเทศไทยเราเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมไหมคือมองคนแค่รูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าแค่รอยสักหรือเปล่าเพราะผมสักทั้งตัวไปสมัครงานรปภ.แต่ผมมาแค่อยากลองผมไม่ได้ทำอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปผมก็รู้แล้วว่า
แต่เราบอกเขาไหม
มองผมแค่นั้นผมไม่ได้บอก
แต่เขาเห็นเราสัก
เขาเห็นรอยสักของผมเห็นรอยสักทั้งตัวเลยแต่คือผมมองว่าเฮ้ยทำไมก็ยังเป็นเหมือนเดิมคุณก็มองพวกผมแค่รูปลักษณ์ภายนอกคือคนที่อยากทำจริงๆอยากกลับตัวมั่งเงี้ยบางทีเจออย่างเงี้ยอาจารย์ผมจะบอกให้ว่าบางคนในคุกเนี่ยเขามีดีนะแต่เขาไม่มีโอกาสครับ
พอเราออกไปเจอข้างนอกแบบเนี้ยที่มันไม่ให้โอกาสเขาอะ
ใช่มันก็ปิดกั้นปุ๊บเขาก็ทำอะไรอาจารย์ทีเนี้ย
มันเลยทำให้เขากลับไปหรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้องผมกล้าพูดได้เลยนี่แหละคือสิ่งหนึ่งเลยที่เขาเป็นแบบนั้นผมคนหนึ่ง
ถ้าไม่มีโอกาสเอ็มจะกลับไปไหม
ผมกลับแน่นอนเพราะว่าอะไรผมไม่มีอะไรทำถามว่าทุกคนสังคมอาจจะมองว่าแล้วมึงทำไมไม่ทำจับกังไปแบกปูนบามปูนอะไรเงี้ยผมถามว่าทุกคนรักสบายถูกไหมครับทำอะไรที่มันได้เงินไวก็มีอยู่อย่างเดียวแต่อย่างที่ท่านรองเบิร์ตพูดว่าโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าเราไม่รีบคว้าไว้มันก็จะละลายมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยครับในเมื่อคุณขอโอกาสคนอื่นคุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อน
อะไรที่ทำให้เอ็มกลับใจ
สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ผมกลับใจคือครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างครับผมมองว่าชีวิตผมตลอดชีวิตมาเนี่ยมันสีดำมาหมดเลยอาจารย์แล้ววันหนึ่งแล้วนะผมมาเจอภรรยาคนนี้ครับมันก็คิดขึ้นมาว่าอยากจะทำอะไร เพื่อเขา
คือเขาต่อยมวยด้วย
ซ้อมมวยออกกำลังกายแต่ผมอ่ะจะไปขอยิมเนี้ยซ้อมเพื่อที่จะไปต่อยที่จีนครับใช่ครับแล้วเขาเป็นเซลเบนอยู่ที่นั่นครับไปเจอกันที่นั่นแล้วเขาชอบมวยอยู่แล้ว
เจอแล้วปิ๊งเลยไหม
ยังครับเขาเป็นแฟนคลับของผมในโทรทัศน์คือเหมือนกับว่าปลื้มเรานะเวลาเราต่อยแล้วเรายิ้มแล้วก็จะมีหางเต่ามีเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยครับวันที่เจอกันวันแรกเขาหยิบโทรศัพท์เนี่ยมาให้ผมดูใน YouTube เขาถามว่าพี่ใช่คนนี้ไหมเนี่ยผมบอกใช่ครับเขาก็กระโดดกอดผมก็ตกใจ <laughs> อะไรเนี่ยเขาดีใจครับเขาดีใจแล้วก็บวกกับจังหวะที่ผมกำลังเลิกกับภรรยาคนเก่าเครียดด้วยเขาก็อยากทำให้ผมว่ามีรอยยิ้มเขาก็แบบให้กำลังใจ
เป็นการเจอเนื้อคู่เลยนะถูกหรือเปล่าเอ็มคิดว่าอย่างนั้นไหม
<laughs> น่าจะใช่ครับคือแบบ
คือเหมือนเขาเกิดมาเพื่อเขาก็รอเราอยู่เลยนะ
เขาก็โสดมาตั้ง4 ปีนะอาจารย์ใช่ครับแต่วันหนึ่งแล้วเนี่ยคือสังคมเป็นผมเนี่ยผมเคยติดคุกมาผมก็ไปจีบเขาเนี่ยผมก็ไม่กล้าพูดว่าเธอเราติดคุกมานะคดีฆ่านะอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็ไม่กล้าพูดแต่ว่าแล้วเนี่ย
รอ จะกล้าจีบหรือเปล่าเถอะถูกไหม
ถูกครับวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมาเปิดเผยอยู่ดีเพราะว่าวันนั้นพอเราเริ่มคุยกันปุ๊บอ่ะช่องไทย
เออ
TBS ครับชีวิตจริงยิ่งกว่าละครออกข่าวผมพอดีอะไรเงี้ยเขาก็ดูเขาดูอยู่พอดีเขาก็แบบอึ้งแล้วก็หันมามองแล้วก็ถามผมว่าทำไม
เขาไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้ครับ
เขาแค่เป็นแฟนมวย
ใช่ครับเขาไม่เคยรู้ว่าผมเคยติดคุกหรืออะไรเลย
พออึ้งมาหันไปถามเอ็มแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหแล้วแบบ พ่อแม่แม่เขาครอบครัวก็รับไม่ได้ครับครอบครัวก็รับไม่ได้
แล้วมันฝ่าฟันยังไงอ่ะ
เขาสู้ครับเขาสู้มากคือแบบยอมที่แบบปีนึงอะยุติกับทางครอบครัวเลยนะทางบ้านเลยคือแบบว่า
คือเลิกติดต่อ
ใช่ครับคือว่าถ้าเกิดติดต่อเนี่ยคือเราจะเดินต่อไม่ได้เราเอาแรงกดดันเอาแรงดูถูกเงี้ยมาเป็นแรงผลักดันให้เราสองคนเนี่ยไปต่อตอนนั้นผมก็พยายามพิสูจน์ตัวเองให้แม่รู้ว่าผมดูแลลูกแม่ได้นะถึงว่าหนูจะไม่ใช่คนดีอะไรเงี้ยแต่คือแกก็ไม่นี่เลยใครโทรมาก็แบบไปเอามันได้ไงเนี่ยอะไรนักโทษอะไรเงี้ยครับโดนเยอะครับสงสารเขานะผมเคยขับรถไปส่งเขาที่บ้านเนี่ยร้องไห้ด้วยผมร้องไห้ไม่ใช่ไม่รักนะรักนี่แหละถึงต้องปล่อยเขาเพราะว่าถ้าอยู่กับเรามันไม่มีอะไรเลยอาจารย์คือมัน
ไม่มีอนาคต
ไม่มีอนาคตอยากให้คนที่เรารักมีความสุขขับรถกลับไปส่งเขาเขาก็ไม่ไปเขาก็แบบพี่เอ็มทำไมไม่สู้อ่ะมันสู้แต่บางทีอ่ะมันไม่มีเงินอาจารย์นึกภาพมันเขาบอกเขาอยู่ได้เขาเก็บเขากินเนี่ยกินมาม่ากินน้ำพริกกินอะไรเงี้ยเขาแบบแล้ว
ไม่รู้จะหาทางไหนที่จะสู้เนาะ
ใช่ครับมันตันไปหมดอาจารย์มันตันไปหมดผมก็มีอยู่ทางเดียว เพราะว่าวันหนึ่งผมเคยจับมือจ๋าชั้น11โดดที่คอนโดมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยจนแบบว่าจับมือเขาบอกว่าไปมันไม่เหลืออะไรแล้ว